ครับสวัสดีครับผมโอโตด้านะครับเรามาอยู่กันที่ประเทศลาวกันเองนะครับก็คือณที่นี่ เวียงจันทร์คือตัวเมืองของประเทศลาวอันนี้เรามาที่ร้านนี้ C4 automag ก็คือเราจะให้ C4 automag เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายของทาง TODA BODYKIT เรานะครับพวกชุดแต่งรถตู้ รถกระบะ รถที่เหมือนบ้านเราก็หลายๆอย่างเดี๋ยวเราคอยติดตามชมแล้วเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านที่ นี่เจ้าของร้านก็จะเป็นคนไทยด้วยกันนะครับก็ มาอยู่กันที่นี่ก็เดี๋ยวมีของหลากหลายอะไรก็เดี๋ยวไปถามเจ้าของร้านกัน ครับผมไป ครับมาเราก็เดี๋ยวมาชมร้านที่นี่ครับ C4 automag ว่ามีอะไรทำอะไรกันบ้างมาเดี๋ยวเรามาพบกับนี่วุ่นกันอยู่แล้วเจ้าเถ้าแก่ ก็เป็นเจ้าของและหุ้นส่วนกัน
ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นคนไทยทั้งคู่อันนี้มาร้านนี้มาเปิดกันกี่ปีละ
เปิดได้เข้าปีที่5แล้ว
ปีที่ 5โอ้ปีที่5แล้วเป็นไง
ครับ ครับ
มีทำอะไรหรือมีอะไรจำหน่ายบ้าง
หลักๆมียางมีแม็ก มีชุดแต่ง
ช่วงล่างมีไหม
ช่วงล่างมีเสริมแหนบเพลาลอย
ผมมีช่วงล่างเสริมคุยง่ายตอนนี้คือหลักๆเลยคือเป็นร้านล้อ
ใช่
ร้านแม็ก
ร้านช่วงล่าง
มีตั้งศูนย์ถ่วงล้อ
ตั้งสูงห่วงล้อครบ
ช่วงล่าง
ใช่
มีแอร์มีไฟ
เฮ้ยทำแอร์ด้วย
ทำแอร์ด้วย
ทำแอร์ด้วย
ทำจูนรถด้วยมีจูนรถประหยัดน้ำมันแล้วก็แรงด้วย
เฮ้ย จูนหมายถึง remap
remap กล่อง
remap ด้วย
อ้าว
แล้วแบบประกันด้วยถ้าเกิด remap แล้วไม่พอใจกลับมาเอาเงินคืนเลย
โอ้รับ remap ด้วย
รับ remap ด้วยภายใน2 อาทิตย์รถผมเองก็มา
แต่
remap ที่นี่
ใช่ลองแล้ว
เอาข้ามไปจากไทยเลย
ลองแล้ว ประหยัดน้ำมันแล้วแรงด้วย
ว่าเฮ้ย ได้ข่าวว่า ร้านนี้เป็นตัวแทนจำหน่าย
เป็นตัวแทนจำหน่ายดีเซนติผู้เดียวในลาว
โอ
อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
้ ที่เห็นอยู่นี่คือดอกนี่ก็ เป็นแนว AT RT หมดเลย
ดอกนี่เป็นดอก ใหญ่ๆที่ตอนนี้เอามาเนี่ยจะเป็น AT กับ RT จริงๆดีเซนติก็มีหลายดอกแต่ว่าดอกที่เหมาะกับลาวเนี่ยตอนนี้เราเอามา2อันก็คือ
ใช่
AT เป็นลายที่วิ่งได้ทุกถนนในเมืองลาว
กับ
ขี้ตมขี้เลนอะไรเล็กๆน้อยๆได้หมดเข้าซอยที่ลาวเนี่ยในซอยอ่ะมันจะเป็นขี้ดินหมด
ใช่
เหมาะมากอย่างยางติดรถมามันจะเป็นยาง HT
HT รายเรียบ
ลายเรียบใช้ไม่ได้ที่นี่ไม่ได้เลยเหมาะที่สุดตอบโจทย์เลย
ก็ตอบโจทย์นะตอบโจทย์
AT แต่ถ้าเกิดถนนมันแบบสายลุยเป็นไงกบมันต้องใช้ยางอะไรสายลุย
สายลุยจริงก็ต้อง RT
ดอกใหญ่ขึ้นจาก AT มาหน่อยก็ตะกุยกันหน่อยอะไรได้
ใช่ ใช่ ใช่
นี่คือดอก
ใหญ่ขึ้น
RT
ดอก RT
อันนี้ผมว่าเหมาะมากกว่าแล้วก็อย่างที่บอกนะมันจะไม่ค่อยดังเหมือน MT
ใช่
ไม่จำเป็น
ไม่ทำ ไม่
อืม
นี่คือ AT
อ๋อหลักๆอ่ะแล้วตอนนี้ผมเห็นมันเหมือนมีแต่เหมือน เป็นยางกระบะเนาะ
อ่าฮะ
ตอนนี้ส่วนมากมันมีขอบอะไรบ้างที่ลาวนี่จะมีขอบอะไรบ้างส่วนมาก
ส่วนใหญ่เป็นยางกระบะ ที่ร้านมีครบทุกขอบเลยสำหรับยางกระบะ
อืม
ขอบ16 16มี 16ธรรมดาก็มี
16 เยอะ
16 ยกก็มี
16ยกก็มี
อ่า
17 17เขาไม่ทำยก
17 อ๋อ
18
18 18 18ยก
18 อืม
20 20 ยก
แล้วก็เป็น20เลย
มีครบหมด
ฮะ
อ๋อก็ไม่แต่ละ
ครบทุกขนาดที่นี่มีหมดทั้ง RT และ
อืม
AT มีทุกขนาด
AT
หลายๆคนหลายๆใช้
ใช้ปุ๊บถือใจชอบเอาเพื่อนมาเปลี่ยนเอาพ่อมาเปลี่ยนเอาน้องมาเปลี่ยน
มัน อืม
ไม่กี่เดือนขายไป1,000 เส้นน่ะ
คือ
เห็นมันมีอก
อ่า
Make in Thailand ด้วย
อ่า
สินค้าเรารับประกันหน้ายาง1 ปี
อ่า
ถ้ามีปัญหามาหาเราเลยเราเคลมให้
เอาเป็นยังไงคือรับประกันหน้ายางนี่ยังไง
หน้ายางก็คือว่าถ้า
บวม
บวม
ถ้ามีปัญหา เกิดจากการผลิตเปลี่ยนทันที
อ๋อ
และดูเสียง72เดซิเบล
อ๋อ
เรียกว่า เสียงเบากว่าลายเรียบอีก
อันนี้ อ้าวอืม
ลายเรียบเสียงเท่าไหร่
อ่า
73
73 แล้วลาย
อ้าว
AT เรา 72
เฮ้ย
72
ใครเจ๋งกว่านี่ดูเลย
ลายธรรมดา
73เดซิเบล ลายธรรมดา 73 เดซิเบล
ลายธรรมดา 73เดซิเบล
แล้วดูของเรา
AT
AT ด้วย
ของดีเซนติของเรา
72เดซิเบลเบากว่าอีก
เฮ้ย
ใช่
ก็คือตัวนี้คือพูดง่ายๆคุ้
ตอบโจทย์
ใช่
มเลย
ทีเดียวเลย
คือเปลี่ยนจาก
พอ AT ที่ลาวเนี่ยถนนขรุขระก็ได้หินขี่ดิน
อืมอืม
ได้หมดเข้าสวนเข้าไร่วิ่งทางด่วนวังเวียงกริบเงียบลองมาแล้ว
อ่ะมาแล้วก็อะไรน้ำมัน
น้ำมันเครื่องก็จริงๆอ่ะเรามีแบรนด์ที่เราดีลไว้
ครับ
เป็นของ Liqui Moly ของเยอรมันตัวนี้สังเคราะห์ร้อย
อ๋อ
เราก็มีให้บริการเปลี่ยนมันเครื่องกรองเงี้ย
โอ้
อันเนี้ย
Synthetic Fully Synthetic
อ่าครับ
สังเคราะห์ร้อย
สังเคราะห์ร้อย
Made in เยอรมัน
โอ
ของแท้ขอ้งแท้ของแท้
made in เยอรมันเลย
ของ
แล้วก็ช่วงล่างนี้
ช่วงล่าง
โช้ค
แนะนำเลยตัวนี้ ยี่ห้อ Explorer
เอ็กคน
ตอบโจทย์เมืองลาวเพราะว่าที่นี่จะมีความนุ่มแล้วเวลาเข้าถนนเข้าโค้งเข้าโค้งดี
อืม
ติดให้ลูกค้าหลายสิบคันหลายร้อยคันแล้วไม่ค่อยมีปัญหา
happy ลูกค้า happy
happy happy เลยตัวนี้
ตัวเริ่มต้นเป็น monotube ส่วนพวก
อืม
sub tank อะไรมีหมดแบบ sub tank ก็มีปรับได้10ระดับก็มีหมดแต่ว่าตัวพื้นฐานตัวนี้เริ่มต้น
อื ม
เราเป็นตัวแทนผู้เดียวในลาวเหมือนกัน
อ่า
อ่
สำหรับ Explorer
อ่า
าเป็นตัวแทน Explorer
ใช่ใช่
Explorer ก็
ตัวนี้มันมีสองอย่างมีโช้ค standard กับโช้คยก
อ่า
อยากยกก็ได้
ยกก็มี ยกแล้วก็มีเพราะ
อืม
เออ
ไม่งั้นเนี่ยบางคนเนี่ยไปต่อหัวโช้คมันก็จะไม่เหมือนกับโช้คที่ออกแบบมายกโดยเฉพาะ
อ่า โดยเฉพาะใช่ใช่
ที่นี่จะเป็นตรงเบอร์ตรงรุ่นโช้คยกมีหมดเลย
โอเค TODA BODYKIT
อืม
ก็จะให้ที่นี่เป็นตัวแทนจำหน่าย
โอ้ย
ใน
อืม
ขอบคุณพี่โอขอบคุณพี่โอ
ลาว ในลาวเพียงผู้เดียวเหมือนกัน
โอ้โหขอบคุณครับ
โอเคครับครับ
แล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็ ก็คือโตด้ามีอะไรบ้างก็อย่างที่บอกนะครับก็ชุดแต่งรถตู้ แล้วก็กระบะ
กระบะรถตู้
แล้วก็มาเราก็มี H1
อืม
ถ้ามันมีตลาดหรือลูกค้าต้องการ
ครับ
อาจจะ custom หรืออาจจะผลิตมาโดยให้ทางนี้เดินตลาดโดยตรงเลย
โอเคเลย
เนาะฝากกันตรงนี้นะ
ครับ ครับ
อย่างถ้าเราทำรถตู้ก็จะมีฝากแบรนด์ SSP
SSP
ที่เราพามาคุยกัน
ครับ
เอ๊ะตรงไหนตรงไหนรถ
งวดนี้
ไปดูหน่อยนะดูหน่อย
คันนี้หรือเปล่าเราดูหน่อยนิดนึงนิดหน่อยนิดนึง
SSP คืออะไรนี่คือปุ๊บ รถตู้นะครับ โอ้มีพนักท่านด้วย นี่แหละครับเจอแล้วครับ CEO ของ HSP ครับ
เป็นประตูระบบประตูเลื่อนไฟฟ้าเนาะ
กด
นี่ครับปึ๊บไป
แล้วดูดเองด้วย
ดูเองด้วย
ดู
ปึ๊บ
อ่า
ก็ อย่างคอมพิวเตอร์ที่ลาวเป็นประตูขวาไทยจะเป็นประตูซ้าย
อ่า ครับ
มีหมดนะครับ
ด้านขวาดูด้านขวา
มีหมด
อืม
มีหมดมีหมดอันนี้อย่าง H1 นะดูภาพเลยว่ามีทั้งสองด้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปตัวขวาแล้วก็มี
เรามีหมดครับทุกทั้งสองแบบ
มาเดี๋ยวเราไปคุยกับ CEO เขานิดนึงฝั่งนู้นดีกว่าอย่างจุดเด่นของ เชิญนะครับ
ประตูไฟฟ้าจุดเด่นก็คือมันจะสามารถหยุดได้
อ่า
เช่น
พอเวลาสั่งมาแล้วเราสั่งหยุด
นี่หยุดเอง
มันจะหยุดได้ตรงไหนก็ได้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะมี photo sensor ถ้าแบบ มาตรฐานของประตูไฟฟ้ามันจะมีเซ็นเซอร์ยางคือตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
เซ็นเซอร์ยางอ่ะมันจะต้องโดน
คือนี้มีทั่วๆไปทุกแบรนด์
ไม่มีอันนี้มีทั่วไป
ทุกรถ OEM ทั่วไป
ครับ มันจะต้องโดนต้องแตะตัวเราถึงจะถอยกลับ แต่ของเราก็คือจะมี photo sensor อยู่ตรงนี้ เซนเซอร์ที่จะไม่โดนตัวคนก็จะ safety มากกว่า
อืมอืม
safety ต่อเด็กสตรีแล้วก็ผู้สูงอายุบางทีตัวนี้แตะ ก็โดนเหมือนกันบางทีก็เซเซเหมือนกันครับ
ก็เจ็บหรือรู้สึกอ่ะคือ
ใช่ครับ ก็เลยพัฒนามาเป็น
เดี๋ยวลอง test ดู ครับผม
พัฒนามาเป็นแบบเซนเซอร์ที่ไม่โดนนะครับ
นี่เห็นไหม
อันนี้เราไม่ได้สั่งงานนะอันนี้คือเซนเซอร์
ไม่ไม่ อ่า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 
พี่กบลองปิด
เดี๋ยวลองนะเดี๋ยวผมลองนะครับ
ครับ
ถ้ายืนอยู่
อ่า
เฮ้ยมันห่างเลยนะ
มันห่างห่างห่าง
ถ้าสมมติเซนเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นเด็ก
ครับ มันก็จะมี
โอเค เดี๋ยวลอง
เด็ก
อันนี้เด็ก
ข้างล่างต้องเอาอย่างนี้ดีกว่าเด็กก็แบบนี้
นี่เห็นไหม
แบบนี้
อ๋อมีตัวนึง
มีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้
อ๋อปึ๊บ
อ่า
อ๋อมีสองจุด
มีสองจุดก็คือ
อ๋อคือถ้าอย่างว่าเราเด็กว่าเด็กตัวต่ำๆอะไรเงี้ยคืออยู่ตรงนี้หรือเด็กเขาจังหวะเขาลงมาแล้วเขาเก็บของนั่งตรงนี้อยู่
ที่เราไม่ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วคนโตจะไม่เห็นก็เป็นการ safety นี่แหละครับก็ฝากด้วยเนาะร้าน
อืม
ขอโชว์ฝาหน้าหน่อยได้ไหม
อันนี้อีกนิดนึง
อ่ะอีกนิดนึง
ก็คือไหนๆจะโชว์แล้วอันนี้ เดี๋ยวจะให้เห็น อันนี้ก็มีนะครับรถที่ไม่มีเราสามารถ custom ได้ทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับก็คือเห็นไหมครับ
อ่า
วางเฉยๆ
เราปิด นี่
ดูดเข้าเอง
ดูดเข้าเองระบบดูด
ไม่ต้องเหวี่ยงให้หูหนวกให้หูอื้อนะครับ อย่างเมื่อวานนี้ยูทูบเบอร์ของ
ลาว
ลาวอันดับหนึ่งของเรื่องรถยนต์ลาวพี่โจ
พี่โจดิสคัฟเวอรี่
พี่โจที่ว่าคือเขายังไม่รู้ว่าตรงมีตรงนี้พอดีเขาบอกเขาไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรที่นึง
ใช่
แล้วคือเปิดไปแล้วก็ช่างปีนขึ้นไป
โอ้
ปีนรถขึ้นไปเพื่อเทน้ำมัน
ไม่ได้เลยคนรักรถทำใจไม่ได้
อะไรเงี้ยเราก็ เราอีกอย่างพอเห็นเวลาปิด
โครม
แบบมาวางปุ๊บแล้วก็กดหรือแบบ
เสียงดัง
โอ้บางคันมีปัญหากดแรงๆ
อะไรเงี้ย ใช่กดอะไร
บุบเลย
นี่เราจะแก้ปัญหาได้นี่คือร้านเรา
ครับ อันนี้เราเปิดแล้วนะครับ
เราเปิดแล้วนะเปิดแล้ว
พี่โอโชว์หน่อย
ครับ
นี่เราเปิดนะครับ
เปิดเลยครับเปิด
นี่ยิ่งสำหรับฝาแต่งเป็นคาร์บอนมี
ครับ
อืม
มูลค่าเราจะไปกดเราไปเหวี่ยงอะไร
โอ้
อืม
รุนแรงมากไม่ได้นี่อันนี้คือเปิดทั่วไปนะครับ
ที่เปิดตอนนี้ปิดนะครับปิดแล้ว
ปิดนี่เราปึ๊บมา
วางเฉยๆ
ดูดเข้ามาเลย
นี่ ระบบดูดระบบดูด
ไม่ต้องเหวี่ยงไม่ต้องกด มันเป็นการ safety ที่ว่าสำหรับคนรักรถอย่างนี้เนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยคาร์บอนแข็งมาก
ร้าน
ฝากร้านตั้งอยู่
ร้านตั้งอยู่ที่บ้านหนองแต่ง ติดกับตลาดออกซี่ติดกับปตท.
แต่ง
หรือว่าลงมาจากวังเวียงเลี้ยวขวาอยู่ซ้ายมือง่ายๆใกล้ๆเลยใกล้แยกวังเวียงครับ
เลี้ยวขวา
อ๋อใกล้ๆเลยนะก็คือ
ใช่
ถนนเส้นนี้เขาเรียกถนนเส้นอะไร
13 เหนือ
13 เหนือ
13 เหนือก็คือเส้นหลักที่ทางขึ้นเหนือ
เส้นหลักของลาว ทางเหนือ
ใช่ใช่
เพราะผมเห็นรถตู้รถอะไรวิ่งผ่าน
ใช่
ก็ติดต่อได้ทางไหนบ้าง
ครับ
เบอร์โทร
ติดต่อได้เบอร์โทร 02056427999
แล้วมีทางอื่นไหม
มีทางเพจ
มีทำเพจ
เพจคือพี่ชื่ออะไรออโตแม
facebook.com/c4automag
ก็เกิดถามดูก่อนก็ได้
ใช
ได้
ว่า
่ใช่
เลยทัก
ให้ขอ
ใช่
มา
ดูรูปดอกยางขอดูรูปรีวิวที่เรามีอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ตอน
เดี๋ยวมันจะมีเด็ดอีกอย่างคือเดี๋ยวรีวิวของโช้ค Explorer
ครับ
ผม happy มากได้ว่าเขาไปถ่ายทำคือไปวิ่งถนนที่มันเป็นถนนลูกรัง
ครับ
เช่นเดียวกันเลยนะ
คือ
before after
ช้าก่อนใส่หลังใส่เดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ดู
ครับ
เอาแค่นี้ฝากกันแค่นี้เนาะ
แค่นี้ครับโอ้
โอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณพี่โอ
โอเคขอบคุณ
พี่โชขอบคุณพี่
ครับ
มากครับพี่โอครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
กบ ขอบคุณครับ